สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนโหลด Tom and Jerry Chase เซิร์ฟจีนนะคะ ขั้นแรกเนาะเข้า taptap.com นะคะ ข้างบนนี้เลย /app/70882 นะคะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะ TapTap นะคะจะมี 2 ตัวนะคะ จะมีตัว global กับตัวที่เป็นเฉพาะของจีนเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่า เราก็กดดาวน์โหลดไปเนาะ พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ย มันก็จะได้ แอปอันนี้มานะคะ ที่เป็นเนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวของจีนนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวของ global เนาะ ส่วนตัวของ global นะคะ เขาจะล็อกไว้แล้วค่ะ เขาจะไม่ให้ คนประเทศภายนอกที่ไม่ใช่ของจีนดาวน์โหลดไม่ได้เนาะ ต้องไปโหลดในตัว TapTap ของจีนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้ดูเนาะว่ามันไม่ได้นะคะ จริงๆ ตอนนี้จะมีเซิร์ฟเอเชียไต้หวันนะคะ ไต้หวันนี่ไม่ใช่เซิร์ฟจีนนะคะ อย่างที่เรารู้กันเนาะ เพราะว่าเขาเป็นประเทศแบบ ที่มันแตกกันอะค่ะ เขาจะซีเรียสเนาะ เราจะไปว่าคนไต้หวันเป็นคนจีนไม่ได้นะคะ เนี่ย เวลาเรา search หาเราจะไม่เจอเลยนะคะ จริงๆอะถามว่ามันเจอไหม มันก็เจอค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องไปดูในส่วนของ ผู้พัฒนาแอปอะค่ะ แต่ว่ามันเขาเรียกว่ามันจะล็อกไม่ให้ใครดาวน์โหลดแล้วเนาะ โอเค ดังนั้นก็อันนี้จะเป็นตัว TapTap Global นะคะ ก็ไปโหลดตัวของจีนเนาะ ซึ่งจะเป็นอันนี้ โอเคค่ะ เราก็จิ้มเข้าไป เนี่ยค่ะ ข้างในมันก็จะเป็นภาษาจีนล้วนๆเลยนะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้เนาะ เพราะมันเป็นของจีนนะคะ วิธีการดาวน์โหลดนะคะ กดกลับไปที่ Google Chrome นะคะ กดดาวน์โหลดเนาะ มันก็จะดีดไปที่ตัวแถบๆนะคะ เนี่ยเราก็สามารถติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ย ก็กดดาวน์โหลดได้ปกติเลยค่ะเนาะ มันก็จะเป็นเซิร์ฟจีนนะคะ ซึ่งวิธีสมัครก็ใช้แค่เบอร์โทรค่ะ เนาะ ก็บวกหาเลขบวก66นะคะ มันจะอยู่แถวด้านล่างเลื่อนขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่เบอร์นะคะ โดยการที่ลบเลขศูนย์ของเราออกเนาะ เท่านี้เราก็จะสามารถ สมัครเซิร์ฟจีนได้ละสำหรับคนที่ไม่เคยสมัครมาก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะไปเล่นจริงๆเนี่ย แนะนำว่าให้โหลดตัว UU Booster มาด้วยนะคะ เป็นแอปลด ping โดยเฉพาะเนาะ มันก็จะเอาไว้ลด ping นะคะ จาก ping ประมาณ 50 ได้ค่ะ เหลือแค่120 30 กว่า มันก็อาจจะมีกระตุกบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้การเล่นของเรา lag เหมือน ping 250อะค่ะ ที่ชนิดที่ว่าไม่สามารถเล่นได้เนาะ แต่ว่าข้อเสียนะคะก็คือ UU เนี่ยมันจะเก็บเงินนะคะ เดือนหนึ่งก็ 60 บาทเนาะ ตกวันละ 2 บาทนะคะ แต่ถามว่าคุ้มไหมแน่นอนค่ะว่าคุ้ม เพราะว่ามันก็สามารถใช้ boost เกมอื่นได้เหมือนกันนะคะ โอเค สำหรับการสอนโหลดเซิร์ฟจีนก็มีเท่านี้แหละค่ะ ก็จะไม่เข้าให้ไปดูเนาะ ไปศึกษากันเอาเองนะคะ แต่ถ้าอยากให้เขาไปเล่นให้ก็ตามดูในช่องเอาละกันนะคะ เพราะว่าก็จะอัพเซิร์ฟจีนอยู่เนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย